ทุกคนวันนี้เราจะพาไปสวนผักอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องตรงไปเลย ดูดอกไม้ที่สวยๆนี่สิ ไอ้ผักพวกบ้านนี่ก็มาเกิดทางเราด้วย
ผักบ้ามาเกิดทาง
ที่นี่มันเยอะมาก เหมือนป่าเลย
เหมือนป่าเลย ก็สวนป่าหรือเปล่า ไปไหนเนี่ย พาไปไหน เธอพาไปไหนเนี่ย พาไปไหนคะ พูดด้วยสิ
เราจะพาไป ที่พ่อเราใกล้ๆเพราะว่า เราต้องไปถาม พ่อว่า เราอะ ถ้าได้เราก็ ไม่ได้เราก็ รอ พ่อมาแล้ว